แอะนางเอกคุง มึงได้อะไรมาอีกล่ะ ให้กูยืนบิดเอวคออยู่ได้ เรียกกลมไม่แงะด้วยนะ
อ๋ออ๋อ <laughs> พี่บอยเอาผักมาส่งครับ มีพริก แกว กระเจี๊ยบ ถั่วฝักยาว แปะชาย บวบเหลี่ยมครับ พอดีกุนเชียงหนังขวัญถุงมาส่งพอดีเลยครับ กุนเชียงปลาสลิดคอลลาเจนด้วยครับ เลทนานหน่อยครับ
เออ กุนเชียงปลาสลิดร้านขวัญถุงมาส่งแล้วเหรอ เห็นคุณยายบ่นอยากกินยำกุนเชียง มุงก็ทำซะพรุ่งนี้เลยสิ พรุ่งนี้เช้าก็จัดเลย คุณยายจะได้เจริญอาหาร
กุนเชียงร้านนี้ผมชอบมากเลย กุนเชียงปลาสลิดมีคอลลาเจน ทอดแล้วนุ่มดึงดึง เขาไม่ได้ใส่แป้ง ไม่ได้ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ได้ใส่น้ำตาล มีกุนเชียงไก่ด้วยนะเจ๊ เจ้าของเขาตั้งใจผลิตกุนเชียงเพื่อสุขภาพ
สาธยายบรรยายความซะ เห็นภาพเลย มึงก็เนอะไปทอดชิมซะวันนี้ซะเลยสิไอ้เบื้อ <laughs> อยากกินอยากกิน ไปเลยไปเลยไปทอดมาชิมชิมกันปะ เข้าครัวเข้าครัว
ครับครับเจ๊แดง